สวัสดีค่ะดีไซน์วันนี้ดีไซน์กำลังจะไปไหนคะ
ไปบ้านเพื่อน
ไปบ้านเพื่อนบ้านใคร
บ้านหมิง
บ้านมิ้นหรือว่าบ้านแพรใหม่นั่นเองใช่ไหมคะนี่ตอนนี้เราอยู่ตลาดนะมากินข้าวกันนะไปเดี๋ยวแม่กุ้งก็จะไปส่งดีไซน์ที่บ้านเพื่อนนะคะ ทุกคนเพื่อนส่งอะไรนะ location มาให้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราต้องเปิด GPS ไปเนาะเพราะว่าเรายังไม่เคยไปเลยสักครั้งนะ อันนี้ครั้งแรกเนาะมีแต่เพื่อนเคยมาบ้านเราใช่ไหม ไปโอเคไปดูกันเมื่อกี้หนูเปิด GPS เมื่อกี่นาที
8 นาที
8 นาทีก็ใกล้กันมากเลยอะดิ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าบ้านเพื่อนอยู่ตรงไหนนะคะ ทุกคนไป
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ แม่กุ้งนะคะ ก็ขับมาใกล้จะถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่กุ้งนะ ขับมาตาม GPS เลยนะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะหลงหรือเปล่านะ แล้วก็ตอนนี้เหลืออีก3 นาทีจะถึงบ้านเพื่อนดีไซน์แล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เหลืออีก1 นาทีจะถึงบ้านเพื่อนของดีไซน์แล้ว
หมู่บ้านนี้แน่เลยอะ ขวามือเนี่ย
น่าจะใช่ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยง 45 นาที GPS บอกว่าจะถึงตอน
เลี้ยวขวาเข้าสู่รูรัลโรด 5347
ครับ จะถึงตอนเที่ยง 46 นาทีนะคะ นี่ถึง
อ้าวมีเซเว่นอยู่ตรงนี้ซ้ายมือ
หมู่บ้านมินแล้ว เซเว่น
วิบ้านมิ้นอยู่ใกล้เซเว่น นี่ไงเดี๋ยวถ้าหนูก็พอดีเลยลูกถ้าหนูหิวหรือว่ายังจะชวนกันมาเซเว่นนะ ให้พ่อแม่เขามาส่งนะคะ นี่
ถึงแล้วครับนั้นน
ตรงไหนเอ่ยเลี้ยวไหนต่อ
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวา
ใช่แล้ว
ใช่
หมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่นะคะทุกคนถึงแล้ว
ฮะเลี้ยวขวาแล้วถึงเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขวานี่ ไม่ใช่ขวานี่ขวานู่น
อ้าว ไม่ใช่หมู่บ้านนี้เหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนผิดทาง
เนี่ย
เออก็เมื่อกี้มันบอกเลี้ยวขวา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ขวานู่นใช่ไหมทุกคนขวานู่น ไม่ใช่ขวานี่นะคะ ขวานู่น
เนี่ยแม่จำได้นะหนูโทรบอกให้เพื่อนออกมาหน้าบ้านเลย
ไหนไหนไม่รู้
แม่จำได้ตอนนั้นที่เพื่อนดีไซน์ส่งมาในกลุ่มอะตอนที่ฝนตกอะเนี่ยแม่เห็นเป็นบ้านที่กำลังสร้างแบบเนี้ย หลังน่าจะหลังแรกๆนี่แหละลูก <laughs> ใช่ไหมเอ่ย ดูจากรถมอไซค์ของมิ้นหาก่อน หารถมอไซค์มิ้นก่อนนะทุกคน นี่หลังนี้เปล่า ใช่แล้วดีไซน์นี่
เนี่ยหลังนี้
นี่ไง <laughs> เพื่อนอยู่ในบ้าน
พีพีออโต้ฟิล์ม
เพื่อนออกมารับแล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่จอดรถก่อน ดีใจไหมถึงแล้ว
ลึกลับซับซ้อนนะครับนั้น
เราเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยจริงๆจริงๆใกล้กันนะ อยู่ห่างกันแค่7-8 นาทีเองอะ สวัสดีค่ะมินนี่มิ้นหรือว่าแพรใหม่นั่นเองนะนู่นใครอีกคนนึง จักรจานวันนี้มากันกี่คนนัดกันกี่คนคะ 3คนนี้ใช่ไหม
อันนี้ดิมอยู่
เพราะว่าแบมไม่สบายใช่ไหม แบมหรือใบตองไม่สบายนะทุกคนอ้าวแล้วดีมอ่ะดีมไม่มาเหรอไม่ได้นัดเหรอ
ดิม มีน้องด้วย
ไม่มา
ดีไม่ได้มา
มีน้องดิมอยู่
อ๋อข้าวหอมก็ไม่ได้มาข้าวหอมน่าจะไปซ้อมเดินแบบเนาะเดินนางเดินประกวด
น่าจะอยู่ด้วยเหรอ
ปะ
ไปหรือจะกลับเลย
แม่ไม่ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวแม่กลับมารับ
โอ้ย ร้อนครับร้อนร้อน
ครบยังของอ่ะตังได้ยังตังไปยังลูกไม้แบตจะเล่นกันตรงไหนไม้แบตต้องรอแดดร่มลมตกนู่นเลยนะลูกจะเล่นได้อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> โอเค จะให้แม่มารับกี่โมงโทรไปนะ bye bye หอมแก้มหน่อย
บ๊ายบาย
ไป
ตอนสอง
bye bye อย่ามารับค่ะ
มารับ ตี
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา6:06แล้วนะคะนี่ แม่กุ้งมารับดีไซน์นะ <laughs> เล่นแบดกันอยู่นะคะทุกคนเลี้ยงน้องด้วย <laughs> จักรจันทร์ก็ยังไม่กลับ ฮัลโหล <laughs>